สวัสดีครับกับผมนาย Prajak Hongsa นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายการใช้งานคำสั่ง ในการนำคำสั่ง SCANF นะครับ มาใช้งานในการคำนวณหากระแสในกฎของโอห์มนะครับผม อันดับแรกนะครับต้อง include standard io แล้วก็ include con io ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ void main แล้วก็ปีกาเปิดแล้วก็คำสั่ง clear screen นะครับ แล้วก็คำสั่ง getch นะครับ คือโครงสร้างหลักของโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วครับก็กำหนดห้องนะครับกำหนดห้อง char นะครับกำหนดห้องเป็นห้องห้อง A เนี่ย char คือรับอักขระหนึ่งตัวนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะรับอักขระหลายตัวผมก็เลยเขียนวงเล็บแล้วก็เลข สามสิบ นะครับ ซึ่งเนี่ยชื่อคนเราเนี่ยมีตัวอักษรส่วนมากจะไม่เกิน สามสิบ ตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ห้อง โอ หนึ่ง นะครับผมใช้คำว่า int นะครับ รับตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ ห้อง โอ สอง นะครับ ใช้คำว่า int นะครับ รับตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ เสร็จแล้วนะครับคำสั่ง printf เนี่ยครับ แล้วก็วงเล็บแล้วก็เครื่องหมายฟันหนูนะครับ enter name นะครับก็คือเป็นคำสั่งที่ให้โชว์นะครับ แล้วก็ให้กรอกชื่อนะครับ เสร็จแล้วก็คำสั่ง SCANF นะครับนี่ครับ ในที่นี้นะครับผมจะ SCANF เนี่ยก็คือการรับข้อมูลเข้าจากแป้นพิมพ์นะครับ ในที่นี้ผมใช้เปอร์เซ็นต์ s นะครับ ปกตินะครับมันจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ c นะครับคำว่าคำสั่ง char นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมกำหนดให้มันรับได้มากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับก็ใช้ใช้เปอร์เซ็นต์ s นะครับ ในห้อง A นะครับสองครับ printf นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็คำว่า enter voltage นะครับก็คือ ค่าความต่างศักย์นะครับ ผมจะกำหนดอยู่ในห้อง โอ หนึ่ง นะครับ ซึ่ง ถ้าเรามองผิดนะครับ เราจะกำหนดเป็นห้อง ศูนย์หนึ่ง ไม่ได้นะครับ เพราะในการตั้งชื่อห้องเนี่ย เราจะตั้งเป็นตัวเลขนำหน้าไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว O นะครับ โอ หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วคือคำสั่ง SCANF นะครับ คือคำสั่งรับข้อมูลครับ ในที่นี้ผมรับข้อมูลจำนวนเต็มนะครับ เลขจำนวนเต็มอยู่ในห้อง โอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็อันอันที่สามนะครับก็คือ printf นะครับ enter resistance ก็คือค่าความต้านทานนะครับ อยู่ในห้อง โอ สอง นะครับ ซึ่งคำสั่ง SCANF เนี่ย รับข้อมูลจำนวนเต็มนะครับ ก็คือเลขจำนวนเต็มนะครับ อยู่ในห้อง โอ สอง นะครับ ส่วน printf ตัวนี้นะครับ ผมจะให้เป็นให้มันแสดงเป็นเครื่องหมายเท่ากับคั่นไว้นะครับ คั่นไว้ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะครับ เสร็จแล้วก็ printf นะครับ แล้วก็ ตามด้วยชื่อเรานะครับ ให้มันแสดงชื่อเรา แล้วก็ printf ให้มันแสดงเอ่อ voltage ก็คือค่าความต่างศักย์นะครับในที่นี้เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ อยู่ในห้อง โอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ printf นะครับ resistance นะครับ คือรับค่าความต้านทานนะครับ รับค่าเลขจำนวนเต็มนะครับ อยู่ในห้อง โอ สอง นะครับ แล้วก็ printf นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวคั่นระหว่างเหมือนกันนะครับระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ครับ เพื่อไม่เป็นการสับสนนะครับ แล้วก็ printf สุดท้ายนะครับ คือ การค่ากระแสที่เราหานะครับ ซึ่งกฎของโอห์มเนี่ยก็คือ V เท่ากับ I คูณ R ครับ ถ้าเราจะหากระแสนะครับ เราก็กลับเครื่องหมายครับ เป็น I เท่ากับ V ส่วน R นะครับ ก็จะได้คำตอบประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ให้ดูนะครับ ทีนี้ผมจะชื่อผมจะเป็นกำหนดชื่อก่อนนะครับ ชื่อผู้ใช้ ทีนี้ผมจะให้ค่าความต่างศักย์เป็น สิบ นะครับ แล้วก็ค่าความต้านทานเป็น สอง นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกจะออกจะประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ